พอช่วงนี้มีการ วิวาทะ <laughs> จริงๆแล้ว จริงๆแล้วบางคน ที่เข้ามาสนใจศาสนาเนี่ย อาตมาเข้าใจว่า บางคนนี่น่าจะ มึนงงอยู่นะว่า เอ๊ะ ทำไม พระสงฆ์ ในประเทศไทยเนี่ย ตั้งแต่เกจิอาจารย์รุ่นเก่า รุ่นปัจจุบันนี้หรือแม้แต่คนที่นำเสนอธรรมะเนี่ย ทำไมหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันขัดแย้งกัน นี่แหละเป็นความหลากหลาย แต่ว่ามันมีหลักตัดสินอยู่ อันนี้ก็อยากจะบอกนะ เอาง่ายๆนะ อย่างถ้ามีคนมาพูดว่า เอ่อ นั่งหลับตาไปแล้วนี่ เห็นพระพุทธเจ้า มาหาอย่างนี้นะ นะ แล้วก็มาบอกว่า ถ้าสร้างพระพุทธรูปเพื่อชำระหนี้สงฆ์ นะ ก็จะไม่เป็นหนี้สงฆ์ อันนี้มีคนสอนจริงๆนะ ทีนี้ก็มีโยมเบียร์เนี่ยก็ อาตมาไม่แน่ใจนะว่าโยมเบียร์นี่พูดถึงใคร แต่ใช้คำแรงอยู่เหมือนกัน นะ อันนั้นก็เป็นความรับผิดชอบของคนพูด จริงๆพูด ไม่แรงก็ดีนะ พูดอย่างอาตมานี่ไม่แรงหรอก <laughs> หรือโยมว่าแรงอยู่
สมัยนี้แรงไม่แรงไม่ใช่ประเด็นแล้วครับ เอ่อ แรงพูดแรงแต่ถูกใจก็ไม่มีปัญหา อ่า พูดไม่แรงแต่ถ้าไม่ถูกใจก็ถูกด่าครับ <laughs> อันนี้ผมให้ความเห็นแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ อืม ก็อันนี้เป็น เป็นคลิปที่สามของหลวงพ่อนะฮะ เออ ผมว่าหลวงพ่อก็ ก็พูดที่แบบ แบบกลางๆนะ ใช้เหตุใช้ผลในการพูด ขนาดพูดแบบเนี้ยยังมีบางคนนะมาด่านะครับ ผมมาด่าหลวงพ่อ นะครับ ด่าแรงด้วย นะ เออ คลิปแรกที่ผมลงไปน่ะถูกด่าแรงมากเลย ผมก็งงว่า อ้าว ด่าหลวงพ่อเรื่องอะไรวะ ผมก็งงมากเลย ทั้งๆที่แบบมันก็แบบ พระหลวงพ่อก็ไม่ได้พูดอะไรที่แบบไม่ดีอะครับ อืม ก็พูดไปตามเหตุตามผลเฉยๆ พูดไปตามเรื่องตามราว นะครับ อ่ะ ก็เสริมหลวงพ่อแค่นี้แหละนะครับ ลองไปฟังหลวงพ่อพูดดูสำหรับประเด็น ของอาจารย์เบียร์นะครับทุกท่าน
แต่เอาง่ายๆก่อน พระพุทธรูปเนี่ย มีการสร้างขึ้นหลังจากพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ย สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย ปีนะ คือไม่มีใครยืนยันว่าสร้างปีพศเท่าไหร่ หลังจากพุทธปรินิพพานแล้วเนี่ย สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย ปี นะสมัยพระพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่ ไม่ได้สร้าง แล้วที่สำคัญคือในมหาปรินิพพานสูตรเนี่ย ก่อนพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเนี่ย พระอานนท์เนี่ย ถามพุทธเจ้าเลยนะ หลังจากพุทธปรินิพพานแล้วเนี่ย จะตั้งใครเป็น ประธาน เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะแทนพระพุทธเจ้าพูดง่ายๆหรือพูดโดยรวมๆว่า หลังจากพุทธปรินิพพานแล้วเนี่ย จะตั้งใครเป็นตัวแทนพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าบอกว่าพระธรรมพระวินัย อันเราตถาคตตรัสสอนไว้ดีแล้ว นั่นคือ ตัวแทนของพระศาสดา เมื่อการล่วงไปแห่งเรา พระพุทธเจ้าบอกว่าพระธรรมพระวินัยนั่นแหละ คือพระศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย เมื่อการล่วงไปแห่งเรา อันนี้ยืนยันในมหาปรินิพพานสูตร สร้างขึ้นมาแล้วก็เคารพกราบไหว้ ก็ไม่ได้ไป มีปัญหาอะไรนะอาตมาก็เคารพกราบไหว้ แต่ว่าอาตมาไม่ได้เคารพกราบไหว้พระพุทธรูปเพื่อให้มาบันดลบันดาล อะไรให้ชีวิตอาตมานะ ชีวิตอาตมาจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกรรม กับการกระทำของอาตมานะ นะ พระพุทธเจ้า มีพระชนชีพอยู่ท่านก็ไม่เคย ไปบันดาลให้ชีวิตใคร ได้ดีได้ไม่ดีนะ ท่านก็ตรัส เป็นคำสัจธรรมไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่กรรม อยู่ที่การกระทำของบุคคลคนนั้น นี่พระพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่นะ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ถ้ามีคนธรรมดาหรือเป็นภิกษุก็แล้วแต่นะ ถ้ามาพูด นะโดยเฉพาะบอกว่า ไปนั่ง ระลึกว่าเอ๊ะคนคนนี้ตายแล้วนี่จะไปอยู่นรกหรือไปอยู่สวรรค์นี่นะ นะนั่งไปนั่งมาแล้วพระพุทธเจ้าเสด็จมาหาเลยอย่างนี้นะ นะ แล้วก็มาบอกว่า เนี่ยถ้าสร้างพระพุทธรูป หน้าตักกว้างสี่ศอกเนี่ย จะไม่ตกนรก ว่าอย่างนั้น นะ อาตมาก็ไม่ได้ไปปรามาสใครหรอก แต่ อยากจะนำเสนอหน่อยหนึ่งว่า พระพุทธเจ้านะปรินิพพานแล้ว คำว่าปรินิพพานเนี่ยนะ เอาตามหลัก พจนานุกรมเลย การดับรอบการดับสนิทการดับโดยไม่เหลือเรียกอาการตายของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ ผู้ที่ท่านไม่ต่อภพต่อภูมิเป็นโพธิสัตว์อีกแล้วเนี่ย ปรินิพพานนี่คือดับรอบจบเกลี้ยงเลย ก็ในเมื่อพระเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ย ยังจะเสด็จมาหาใครคนใดคนหนึ่งอยู่เนี่ย <laughs> ที่หัวเราะได้อย่าหาว่าอาตมาอะไรนะโยมนะ ขอโทษทีจริงๆ <laughs> ที่สำคัญคือพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ย ท่านจะมาหาไหน แต่ว่าก็มาได้นะ ถ้านั่งหลับตาแล้วปั้นรูปปั้นร่างขึ้นมา เรียกว่ามโนมยอัตตา คนเดี๋ยวนี้นี่ไม่ไม่ค่อยเอาหลักการ เอาหลักกู เอาหลักความเชื่อตัวเองเป็นหลัก ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ยัง มีภิกษุรูปหนึ่งใช่ไหม น่ะหลวงพ่อวัดท่าซุงนั่นแหละพ่อฤาษีลิงดำอ่ะท่านพูดว่า ท่านไปงานศพมา และท่านก็ นึกถึงว่านึกว่าเอ๊ะโยมคนนี้ตายไปแล้วนี่ ไปนรกหรือไปสวรรค์ ก็เข้าไปในห้องแล้วก็นั่งหลับตา เอานั่งหลับตาไปหลับตามาพระพุทธเจ้ามาหาเฉยเลยอ่ะ <laughs> ทั้งที่พุทธเจ้าปรินิพพานแล้วจะมาหายังไงอ่ะ ก็จะให้อาตมาคิดยังไงอาตมาก็เรียนมาว่าอัตตาสามใช่ไหม โอลาลิกะอัตตา นะมโนมยอัตตาอรูปมยอัตตาอัตตาสามเนี่ย คุณไม่ได้เรียนกันเหรอ นะโอฬาริกะอัตตาก็นู่น นะบ้านของฉันรถของฉันที่ดินของฉัน สารพัดอะไรต่างๆที่เป็น วัตถุภายนอกทั้งหมด นะแก้วแหวนเงินทองอะไรทั้งหมดนั่นแหละถ้าเรียกว่าโอฬาริกะอัตตา มโนมยอัตตาก็คือ การคิดการปรุงการปั้นนั่งหลับตาไปแล้วคิดปรุงปั้นเป็นรูปเป็นร่าง นะ ปั้นไปนี่เมืองนิพพานนะนี่เมืองนรกนะ ปั้นไปเห็นพระเจ้าตากนะปั้นไป โอ้โหนี่พระพุทธเจ้ามาหาเลยนะเทวดามาหาเลยนะ เรื่องจริงใช่เหรอ นะไม่ใช่ ปั้นมโนมยตาเหรอ เข้ามาเรียนเข้ามาศึกษาธรรมะใหม่ๆนี่ซึ่งมึนงง ได้ยิน ผู้ที่ เป็นครูบาอาจารย์ที่ชาวบ้านส่วนหนึ่งนับถือ นะได้พูดได้สอน ไป นะก็ งงสงสัยว่า เอ๊ะ เป็นไปได้หรือพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วยังจะนะเข้ามาในความรู้สึกนึกคิด <laughs> มาให้เห็นอีก นะมันก็ก็น่าคิดนะ ก็สงสัยดีอะนะก็บอกว่าพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว นั่งหลับตาไปยังจะเห็นพุทธเจ้าอีก ดีนะไม่พาไปถวายอาหารนู่น <laughs> ก็มีนะมี นะคนสอนอย่างนี้นะรวยมากมายมหาศาล รวยจนไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ที่ไหน พอสอนอย่างนี้นี่ แม้เกือบหลุดปากไปว่าคนโง่ชอบ <laughs> โทษทีนะ